กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมพบกับผมต้นกล้านะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไอ้เจ้ากรีนชีคของผมนะครับ ก็คือกรีนชีคนี้ก็เป็นสี บลูพายแอปเปิลนะครับผมที่ผมเลี้ยงมามันชื่อเจ้าแฮร์รี่ วันเนี้ยผมจะมาโชว์ไว้ว่าผมสามารถฝึกมันได้สามท่าแล้วท่าหมุน แล้วก็ท่าหมุนตัวรอบมือ แล้วก็ท่าตายนะครับผมแบบว่า ใช้ปืนยิงแล้วก็ตายนะครับผมวันนี้ก็จะมาโชว์ว่า เราสามารถฝึกได้แล้วนะ ก็เป็นความภูมิใจกันเล็กน้อยของผมนะครับที่สามารถฝึกเจ้าแฮร์รี่ได้ มันชื่อแฮร์รี่นะครับผม มันเป็นนกป่วนประจำบ้านของผมเลยนะครับ ก็เป็นเพื่อนได้ทุกยามครับ ยามท้อยามเหนื่อย ยามที่เราไม่มีอะไรทำก็มาเล่นกับมันนี่ฮะ แล้วก็ยามมันวีนนะครับผม มันจะกัดมากๆเลย แต่ว่า ก็เป็นนิสัยไอ้เจ้าตัวนี้ครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเขาจะไม่ขี้ใส่ที่นอนแล้วก็ไม่ขี้ใส่ผมนะครับ ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาก็ทุกตัวก็จะขี้นะครับผม ขี้ใส่ผมหมดทุกตัวเลยแล้วก็ขี้ใส่ที่นอนด้วย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นความพิเศษของมันที่มันไม่ขี้ไว้ เวลามันจะขี้อ่ะมันจะลงมาข้างล่างแล้วมันก็ขี้ข้างล่างฮะ งั้นก็ไม่รอช้านะครับผมไปดูกันเลยว่าผมฝึกท่าอะไรให้มันได้บ้าง ไปเลย ผมท่าแรกที่ผมฝึกมันนะครับท่าหมุนตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู หมุน ซ้ายขวา ได้ ครับผมสำหรับท่าแรกนะฮะก็ใช้เวลาฝึกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันได้นะฮะก็เป็นท่าเบสิกพื้นฐานนะครับต่อไปก็จะเป็นท่า ท่าตายนะฮะยิงแล้วก็ตาย ปัง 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 ต่อไปคือเป็นท่าที่สามนะครับผมสำหรับท่าหมุนนะฮะอันนี้ก็ฝึกผมฝึกวันเดียวนะ ไปดูเขาจะทำได้หรือเปล่า เป็นไงครับ เป็นไงครับ เก่งมากเก่งมาก ก็เป็นความภาคภูมิใจของผมนะฮะ ที่ผมสามารถฝึกได้ ไงนะครับท่านผู้ชม แม่แค่สามท่านะผมก็รู้สึกมีความสุขนะเราสามารถสื่อสารให้เขารู้ได้ว่าเราจะฝึกอะไรเขาประมาณนี้ ผมก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ก็มีไว้แค่นี้นะอาจจะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ได้ฝึกนานนะครับผมก็เป็นความภาคภูมิใจของผมนะที่ผมสามารถทำได้ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ